หนูกลัว
น้าลุงกล้ากอดน้าหมอไหม
เฮ้ยน้องคนนี้เนี่ยเขาดีงามกับเราหมด
น้าลุงกล้ากอดไหม
กอดได้สิทำไมจะกอดไม่ได้นะ
เนาะ
น้าลุงบอกกอดไม่ได้
เขาสง่างาม
อืม
น้าลุงกล้ากอดไหม
มากอดเลยสิลุง
โอ้
อุ้ยไม่ให้กอด
ย
เฮ้ยไม่ต้องพูดเลยเขาเป็นคนดีตลอดชีวิตเรา
ระวังนะ กอดเจ๊
หนูกอดเจ๊ทีนึงหนูให้เจ๊ 1,000 เอาจริงๆ
โอ้ย โอ้โหไม่ต้องมาให้แล้วนะ เอาเก็บไว้เถอะ
ให้
เฮ้ยมาให้
หนูนี่
เขาให้เจ๊เขาจะให้เงิน
กอดละพันเอาป่ะ
ยิงหมด
เอาไว้เอาไว้
เอาไว้ก่อนกอดละพัน
เอาไว้เอา
หนูไปกอดหรอก
ไม่หนูกอดเจ๊แล้วหนูให้1,000
กูไม่ให้กอดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยพระสงฆ์สั่งไว้เลยนะเขาใช่เลย
1,000 เลยนะ เจ๊เรามาดิวกันกอดละพัน
เอ้ยไม่ดีหรอก โอ้ยบ้านเราคนเยอะเลยอะเสียลุงเนาะ
พี่จอยเอามา 1,000
อืม
หืม
คุณฟิล์มบอกจริงๆเขารักพี่แจงเป็นพิเศษรักหรือเกลียดฟิล์มเอาให้แน่
เกลียด
เออ
เออ
ชัดเจนชัดเจนหนูไม่กล้า
เหรอ
ใช่
เก็บอ่ะ
อ่ะเจ๊หนูกอดเจ๊หนูให้1,000เอาไหม
โอ้ยไม่ต้องมากอดหรอก
อ่ะให้ 1,000
นี่บ้านเรานะพูดกันเต็มเลย
อ่ะไม่อยากได้เหรอตั้ง
เอา
สิลุง
พันหนึ่ง
ไม่เอาเหรอ1,000 นะ
เอามา
กอดก่อน มากอดกันก่อน
นี่จะมากอดก่อน
มา
มา
ขอกอดอย่าเพิ่งจับเงินไว้ก่อนอ่ะมากอดหนึ่ง
อ่ะกอดก็เจ๊กอดก็เจ๊
กอดหนึ่ง
โอ้
เออ
เจ๊อย่ากระชากหนู
กระชากมาก่อนเนี่ย
โอ้กระชาก
เออ
โอ้ยกลัว
มากอด
จะทำหนีเนาะโอ้ยทำหนีเรา
เออ อารมณ์ดีแล้วนะ
โอ้ได้ผลได้
ได้
โอ้
ผล
ผลได้ผล
ยกอดละพันนะจ๊ะ
จัมโบเอถามว่าขอกอดบ้างได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะเหรอทำไมอ่ะ
โอ้ยบ้านเรานะพระสงฆ์ยังแอบ
อืม
นี่พี่คนนี้บอกให้ยืมตังค์กลับ
มองคนเลยนะทำอะไรรัตนาจะเอาเรื่อง
นี่เจ๊คุณออฟบอกว่าขอกอดได้ไหมเขาให้เจ๊5,000เลยอ่ะ
ใครอะ
เขาชื่อคุณออฟ
ไม่ต้องมาแล้ว
<laughs> อะไรจ๊ะเลขอะไรจ๊ะ
โอ้เลขเด็ดที่เธอฝันเองแน่ไม่บอกก่อน
ไม่ได้หนูฝันไม่ได้อะสิเจ๊บอกก่อนหนึ่งตัวได้ไหม
ไม่เพราะพี่ต้อยฝันแม่นแล้วบอกเลขแม่นคนก็ถูกเยอะ
เออ ขอหนึ่งตัวได้ไหม
42
โอ้โหเลขเดิมอีกแล้วอ่ะ
เอาเดิมอีกแล้ว
อ๋อ เลขเดิม
แม่น
ไม่
แล้วบอก
ไม่ใช่
เอ้าลูกกลมๆเราจะไปรู้เหรอ
แล้วบอกหนูเลขลูกบอกมัน 42แล้วให้หนูเลขอะไรอ่ะ บอกมัน 42
อ่ะบอกอ่ะบอก
โอ้ยทำไมก็ต้องโหถึงตัวกันหมดเลย
<laughs> เจ๊อันนี้อ่ะหนูให้อีกใบหนึ่งแล้วบอกนะสิลุงไปอีกคนละตัวคนละเลขคนละเลข
สิลุงเงินเด็ดเลขเด็ดได้
ไม่ได้ต้องบอกเลขนะลุงก่อนคนละเลขกับหนูต้องให้คนละเลข
งั้นก็เก็บเอาไว้เลย
<laughs>
นี่แหละพระสั่งการหมดเลยเดี๋ยวมากันเป็นทีมหมดแล้ว
แล้วอย่างนี้ แล้วอย่างนี้
เจ๊ต้อยเจ๊ต้อย
นะ
หนูขอเลขเด็ดตัวหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
โอ้ย
ขอบคุณคุณอเล็กจ้า
ชีวิตเธอต้องได้อย่างดีเลิศนะ
หนูอยากให้น้าได้ไหมหนูขอเลขตัวหนึ่งอ่ะน้ารับหน่อยแล้วบอกเลขหนูหน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอ้
เลขอะไรดี
ฝันได้ยัง
เลขอะไร หนูยังไม่ฝันเลยนะช่วยหนูหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวคิดเดี๋ยวก็จะให้
คิดเลยคิดเลยคิดเลย คิดเลยได้ไหมจ๊ะ
21
โอ้ขอบคุณมา กขอบคุณมาก
สวยสวยสวย
ขอบคุณมาก
สวย
มึงไปสวดที่บ้านมึง
อะไรให้แต่อีน้องคนนั้น นี่เป็นน้องแท้ๆยังไม่ให้เลย
แล้วลุงอย่าเยอะเกินเดี๋ยวไหลหาง
น้องไม่ได้ไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวไหลหาง
เฮ้ยบ้านเรานะ อย่างเลอเลิศเลยพระสงฆ์
หลอกว่าพี่ใช่ไหม
นั้นหมอเขาว่าไอ้ป้ารัตนาเขาว่าจริงๆตอนที่พี่จอยก้มลง
น้าหมอน้าหมอเมื่อกี้เนี่ยน้องคนนี้เขาบอกว่าน้าว่าเนี่
จ๋า
อ้าวไปเปิดหาอะไรเปิดหาอะไร
ย ไปเปิดหาอะไร
เปิดทำไม
ทำไมบ้านฉันแล้วฉันจะบนไม่ได้เหรอ
<laughs> น้ำลายกระเด็น
โอ้ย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 
จิตที่หน้าเขาใส่เลย
นั่ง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 
เดี๋ยวมากันเต็มที่นะเขาจะจัดการแน่เลย
เจ๊อะไร
เอ้ยควายดอง
โอ้โห
จะลงไลฟ์แล้วมาด่า
มึงโดนแน่เลยนะบ้านกูนี่เป็นจริงหมดเนี่ย
วิ นี่เจ๊คุยกับควายดองรู้เรื่องด้วยเหรอจ๊ะเจ๊
เอ้ยนี่แหละพระจะจัดสรรโดยอัตโนมัติเลยนี่
แล้วเจ๊เป็นอะไร
สิลุงเชื่อไว้นะเรื่องจริงเลย
เจ๊เป็นอะไรเจ๊
พระจะจัดการนะ
หนูเป็นควายดองแล้วเจ๊เป็นอะไร
มึงควายดับเบิ้ลอย่างนี้
อ่ะแล้วเจ๊เป็นอะไรอ่ะ
กูเป็นคนดิ
เป็นคนแล้วคุยกับควายได้ไงอ้าวงง
ควายดอง
อ้าวแล้วคุยรู้เรื่องเหรอ
ไม่รู้ก็จะคุยเหี้ย
เจ๊
โอ้ยพูดนะ
ถ้า
อุ้ย
อย่าไปด่า
มันเป็นควายจะคุยกับควายไม่ได้
เอ้ยไม่ต้องมาพูดกันอย่างนี้
เราเป็นคน เอ้า
โอ้ยเดี๋ยวพระก็จะฆ่าคนเนี่ย
นั่นรู้ความหมายเหรอเขาพูดอะไร
โอ้รู้สิ
อืม
พระดูแลเรา มึงไงไม่เข้าหูอ่ะ เดี๋ยวมึงเป็นจริงอ่ะ
โหยหาความรักความเมตตา
เบาๆเบาๆเบาๆ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจัดการเสียงดัง นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
โอ้ยพระสั่งเอาหมดเลย
นี่ไง ใครเอาตังเจ๊ไป
ก็เอาไปเนี่ย 1,000เมื่อกี้อยู่ในกระเป๋าหนูเห็นก็เอาเงินคืนเขาไป
ใครเอาไป
พันแบงค์พันของเขา
ใช่ที่ไหนล่ะ
ใช่ไหมเมื่อกี้น้ามีแบงค์พันถูกไหม
อย่าแต่งเรื่องเลย
เออชอบแต่งเรื่อง
ก็น้าถือแบงค์พันนะเมื่อกี้
เงียบ
นี่เงียบ เงียบนะ
โอ้ยบ้านเราตระกูลเลอเลิศหมดเลยนะ
เฮ้ยพี่จอย
สั่งสั่งให้เงียบ
สั่งหนูเงียบโอ้ยเจ๊สุดยอด
พระจัดสรรโดยอัตโนมัติไม่มีแบบนี้ที่พูดอย่างนี้เลย